สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับ ผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนก็ตกเช่นเคยนะครับ ไม่ค่อยจะทำคลิปให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะครับ ผม ก็มันชอบตกตอนเย็นๆนะครับ ที่บ้านนะครับ เพราะว่าผมชอบเป็นคนที่ว่าชอบออกต่อ ก่อนหัวค่ำลาต่อนกต่ออะไรนะครับ ประมาณห้าโมงประมาณห้าโมงถึงหกโมงครึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมชอบต่อนกนะ เวลาช่วงเวลานกแบบใกล้ๆนอนละผมชอบต่อนะครับ ช่วงเช้า เช้านี้ผมออกเช้ามืดนะครับผมเข้าบ้านประมาณเที่ยงเนี่ยครับผมเข้ามานะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มาฝากถึงเซียน เซียนรุ่นใหม่นะครับ ที่หัดเล่นนกเขาใหญ่นะครับ ที่ถามผมมานะครับว่า เอออาจารย์ อาจารย์จะ ถ้าเป็นอาจารย์อ่ะอาจารย์จะเล่นนกแบบไหนดีวะ ครับผมเป็นนกฝึกต่อเอานกฝึกต่อดี หรือว่าเอานกต่อดี เอาพูดถึงนกฝึกต่อก่อนครับเนาะ เออนกฝึกต่อนี่ มันต้องดูอายุด้วยนะครับ ว่า อาจารย์หลายๆท่านอ่ะจะฝึกนกจะไม่เหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อนนะจะฝึกนกจะไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างนะครับ นก อาจารย์ห้ามบางคนก็ฝึกประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วแต่คนนะ ไปจนถึงปีปีแปดเดือนเก้าเดือนแล้วแต่คนนะไม่เหมือนกัน แต่ คือการฝึกอ่ะ มันอยู่ที่นกด้วยว่านกขึ้นเร็วขึ้นช้าด้วยนะครับ เวลาจังหวะการเล่นการอะไรด้วยนะของนกนะครับ ก็ นกคือว่าถ้าเราฝึกเร็วอ่ะมันก็ดี แต่ว่ามันก็มีมีก็มีข้อเสียของนกด้วยนะ มีข้อข้อเสียครับ ข้อเสียของเขานะครับ คือว่า คือข้อเสียของนกนะครับ ที่เราฝึกอายุน้อยๆนะครับ ผมหนึ่ง บางทีเจอนกป่านะครับ ที่ว่าอายุแก่กว่านกเรา จะทำให้นกเรานะครับ หนึ่งหลบ แล้วก็ไม่สู้นกอีกเลยบางบางตัวนี่จะไม่สู้นะอันนี้สำหรับนกอันนี้นะนกฝึกต่อนะ บางตัวนี่ หลบยาวเลย เป็นปีก็มีบางคนเคยเจอมาแล้วนะครับ กรณีนะครับที่นกอายุประมาณ หกเจ็ดแปดเก้าเดือนเนี่ยประมาณเนี้ยนกยังไม่ถึงแบบ ถึงขวบนะผมนกจะไม่ค่อยสู้สู้นกดีเท่าไหร่นะคือยังปล่อย อาวุธของนกยังปล่อยคาลมจะปล่อยเอ่อการเรียกการโยน จะไม่เต็มร้อยเหมือนนกเก่าอย่างเงี้ยครับเนาะ ก็ มันแล้วแต่สเต็ปของนกนะครับบางทีเจอนกแก่กว่าคูกว่าดุดันกว่าเจอนกตี ตีข้างข้างกรงเนี่ยครับเนาะ เจอตีข้างเนี่ยตรงนี้เป็นกระโจมครับเนาะนกตบเข้าตบเข้าจนนกนกต่อเราอะหมอบก็มีบางตัวนะครับหมอบในกรงครับ หมอบจนแบบไม่เอาอะไรละดิ้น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 นะลูกดิ้นอย่างเดียวเลยไม่แบบไม่สู้อะ แบบไม่เอานะอันนี้คือกรณีนกฝึกต่อนะ มันจะไม่เหมือนนกในแบบเราต่อในเมืองอะไรนะครับเนาะอันนี้ผมยกคือเป็นนกป่าแล้วต่อเล่นสายป่านะครับแต่นกเมืองอ่ะมันจะ เรามันเรียก ไม่นานเล่นไม่นานนกนกเมืองนะเพราะผมผมเคยเล่นมาก่อนผมบอกเลยนกเล่นนกเมืองเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวด้วยต่อ ประมาณสัก ห้าทีสิบนาทีนะครับตัวไหนนะโดดแป๊บเดียวก็โดดละ มันไม่เหมือนเราเล่นในป่าในในดงนะครับดงใหญ่นะครับเนาะที่เราจะไปตามมันนกตัวหมายอย่างเงี้ยครับเนาะจะเอานกฝึกต่อไปเล่นน่ะ บางตัวนี่ แบบโหสุดๆผมบอกเลยโดน โดนกระหน่ำจนสุดจนกลับมาบ้านนี่แบบไม่ขันไม่เล่นไม่เอาไม่เอาอะไรเลยไม่เอาอะไรนะครับถ้าเป็นนกเมืองโดด พับโดดพับแล้วก็พับพับพับวันไหนได้หลายตัว นะมันสเต็ปการเล่นอ่ะมันจะไม่เหมือนกันแต่ผมแนะนำนะ การเล่นอ่ะเราต้องเอานกอายุประมาณถ้าเราจะซื้อนกนะ ถ้าเป็นนกฝึกต่อนะผมขอให้เป็นนกสองปีขึ้นไปเลย อายุสองปีขึ้น สองปีถึง สี่ปีนะยิ่งดี ถ้ามันจะเป็นนกต่อแล้วนะนกต่อเก่งละ สองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะจะเป็นนกที่เก่งแล้วนะผมบอกเลย เป็นนกที่ว่ารู้งานเรา ขึ้นซาวปั๊บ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 ขึ้นซาวสีกับน้อง สายปั๊บเขาก็ขาดแล้ว คือเขาเตรียมตัวสลัดขนปั๊บปั๊บปั๊บสายขนสัก นาทีนึงครับเนาะเตรียมตัวมีก็มีจังหวะการดิ้นอะไรของนกในในกรงครับเนาะอันนี้ผมเล่าแบบประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมา ครับผม ผมเคยซื้อมาแล้วผมก็เล่นไม่ได้ก็มีบางทีนะผมก็เคยผมเคยลงคลิปให้อาจารย์ท่านได้เห็นอยู่ครับผมแต่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เลย ให้ ซื้อนกต่อดีกว่าเรายอม เรายอมเสีย สตางค์เยอะ ดีกว่าเราเสียน้อยๆผมบอกเลยการเล่นนกนะ เราซื้อทีเดียวคือเราคือว่าเราจบเลยเราไม่ต้องไปแบบ ต้องแบบต้องไปกังวลอะไรแล้วอ่ะเราไม่ต้องไปกังวลเหมือนนกฝึกต่ออ่ะเฮ้ยนกฝึกต่อเราจะเล่นไหม มันจะขึ้นป่ามันจะขันไหมนั่นเป็นอย่างนี้ครับเนาะ การเล่นนะครับเนาะ เฮ้ยวันนี้ มันมันนกต่อเรามันคือว่ามันไม่เล่นมันไม่เอาอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะแล้วก็โทรไปถามเขาว่าพี่ทำไมนกผมซื้อมานกมันไม่เล่น นกมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้พี่ มันก็มีปัญหาครับเนาะเวลาเราเล่นนกฝึกต่อ สำหรับมือใหม่ ผมบอกเลยซื้อนกต่อดีกว่า ให้นกอายุ สองปีสามปีสี่ปีห้าปีขึ้นไปยิ่งดีผมบอกเลยนี่ผมบอกทีแรกนะครับน้อง นกเก่าอ่ะมันเก่าเกมยิ่งอายุเยอะยิ่งเก่าเกมนะผมบอกเลยนะไม่ใช่นกอายุน้อยเล่นดีไม่ใช่ คือทางมันกลับกันมันไม่ใช่เหมือนลูกผสมนะครับ ลูกผสมนี่อายุห้าถึงหกเดือนมันก็เล่นได้แล้วแต่นกป่าเนี่ย มันใช้เวลานะครับผมบอกเลย ใช้เวลา ใช้เวลามาก อันนี้ผมพูดแบบ จากใจผมเลยนะ จากใจอะจากใจผมเลยนะผมบอกเลย ผมเล่นแบบ จนรู้อะเออนก เราซื้อนกมามาเล่นเราก็ต้องมารออะนกฝึกต่ออะเราก็ต้องมารอ รอนู่นรอนี่รอหลายๆอย่าง รอเวลาให้เขาปรับเนื้อปรับตัวด้วยอะไรด้วยนะครับเวลาเล่นฝึกนกต่อ ก็ผมเคยเคยโดนเพราะว่าผมเคยโดนหักคอไปรอบแล้วเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งอะผมบอกเลย แกมาแบบมาเงียบๆแล้วผมแทบจะไม่มีนกให้แกด้วยนะวันนั้นนะครับแกมาจากไอ้สระบุรีนะถ้าแกฟังคลิปนี้นะแกตอบคอมเมนต์ผมได้เลยแกตอบคอมเมนต์ผมเลยนะแกขี่รถมาจากสระเออสระบุรีนะ ขี่รถเออ เออ รุ่นอะไรนะโตโยต้าหรือว่าสักอย่างนะรถสูงๆนะ สีบอลนะครับ แกตอบคอมเมนต์ผมด้วยนะผมบอกเลยนะ แกมาหักคอนกผมนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขายเท่าไหร่นะมันเป็นนกฝึกต่อ มันเป็น เป็นนกฝึกต่อนกเฉลยนะไม่กี่ตัวเอง ผมก็ไม่เอ้ยจะตัดสินใจขายดีไม่ขายดีแล้วผม ผมอะเป็นคนที่ว่าแบบ ตัวใจมากเลย ขายไปแล้วนกจะเล่นไหม จะเอาไหม อยู่เขามันจะขาดไหมนะผมคิดแล้วผมโทรหาเขาเลยนะ ผมบอกเลยนกฝึกตัวนั้นผมโทรหา เขาไปวัน เข้ามาวันไหนผมจำไม่ได้มาวันไหนผมจำไม่ได้นะตอนนั้นช่วงหน้าลำไยอะตอนที่ผมเก็บลำไยอะที่แกมาเอานะแล้วก็มีนกเข้าพรรษาอีกหนึ่งตัวที่ผมให้ไปนะตอนนั้นทีเด็ดเลยนะตอนนั้นนกคารม ที่ผมให้ไปนะคือว่าผมไม่เอาตังค์แกนะแล้วก็พะเนียดอีกหนึ่งลูกนะถ้าแกฟังคลิปนี้นะแกตอบคอมเมนต์ฉันโตยเด้อ <laughs> ผมบอกเลยนะ ต้องแกมาหักคอนะแต่ผมโทรไปถามแกก็บอกโอ้ขันขันดีเรียกอยู่โดนอยู่อ่าครูอยู่แบบถึงโอ้อย่างนี้ผมก็โล่งใจเคยว่านกฝึกต่อผมก็ ไปต่างถิ่นก็เล่นอยู่ แต่ว่าผมจะเวลาผมเล่นนกเล่นอะไรผมจะไม่จับเข้ากล่องไม่เอาเนี่ยผมคือผมพูดโดยรวมเลยนะผมไม่แบบ พูดจริงจากใจอ่ะ เราเล่นนกด้วยกันอ่ะเราคือเราพูดตามตรงอ่ะแต่เราอยากให้ลูกค้าได้นกดีๆไปอย่างเงี้ยครับเนาะ เราแบบไม่อยากให้ลูกค้ามาแบบเสียเวลาอย่างเงี้ยครับให้โทรหาผมก่อนก็ดีครับอย่างเงี้ย <laughs> นี่ความในใจผมเลยนะคือให้ลูกค้าโทรหาผมก่อนก็ได้ว่าผมมีนกไหมที่ผมไม่มีช่วงนี้ผมก็จะลงผสมนกอยู่ครับเนาะจะเอานกเก่าอ่ะลงผสมเพราะว่าผมอยากเอาลูกเขาเล่นดูด้วยครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะตอนนี้ลูกออกมาประมาณ สองชุดอยู่ผมกำลังลงเพาะนะครับ นกเอ่อนกสาย มาเล พ่อเออแม่แม่แม่นี่สายไทยครับผมเป็นแม่แม่นี่จะเป็นเป็นป่าร้อยครับแต่พ่อจะเป็นลูกผสมเลย มาลองดู ครับผมแล้วก็อีกอย่างครับนกต่อ นกต่อเก่าอ่ะทำไมอาจารย์หลายท่านอ่ะทำไมไม่แบบไม่แบบคือว่าเขาไม่ยอมอันนี้ผมพูดเลยนะทำไมเขาแบบไม่ค่อยลงทุนซื้อกันนะเพราะว่านกต่อเก่าราคามันสูง แล้วก็อีกอย่างอ่ะ คือต้นทุนเราอ่ะแต่ละคนอ่ะแบบไม่เท่าเทียมกันนะ ผมที่ผมเคยเจอมานะ คือว่าผมว่าเราผมเปิดอยู่ประมาณ สี่สิบอย่างเงี้ยครับเนาะ สี่สิบใบแดงอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วบอกพี่ผมไม่มีตังค์อ่ะขอลดได้ไหม สักสักสามศูนย์ได้ไหมแบบลมส่งได้ไหมสามศูนย์เราก็บอกได้ถ้าว่า ค่าเอาจริงอ่ะ ผมก็พ่อให้พือว่าแต่ลดให้ลดลดราคาให้ไม่ใช่เราจะขายนกแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเดียวนะคนขายนกมันผมขายนกนี่ผมไม่ได้หวัง มากมายขายนกนี่นะไม่ได้ขายแบบ หวังอะไรมากมายไม่เหมือน นี่นะครับเนาะคือเราพออยู่พออยู่พอกินพอให้นกเรามีอาหารได้กินไปวันๆเนี่ยผมขายนกนี่นะครับผมแล้วก็เอออาจารย์ถามว่า นกต่ออ่ะ ถ้าเราซื้อนกต่อมาแล้วเราต้องทำทำยังไงบ้างครับเนาะหนึ่ง เราได้นกจากอาจารย์ท่านอื่นครับเนาะเราต้องให้เขาปรับสภาพตัวก่อน ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งเดือนก็ได้หรือที่สองที่เราดูก่อนว่านกขานดีไม่ดีนะครับเนาะเรา อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนกจากอาจารย์ท่านอื่นให้เราดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยซื้อนะครับผมเพราะว่า มัน ช่วงเนี้ยมันโดนการโกงกันเยอะเรื่องนกนะผมบอกเลยอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะสำหรับเซียนใหม่นะเซียนเก่าผมก็กราบขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ก็กราบขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่าใครเนาะผมคือว่าพูดเป็นความความจริง มาเล่าสู่กันฟัง ครับผมให้เอานกนะผมบอกเลยสองอายุสองปีขึ้นถึงห้าปี นกยิ่งเก่งผมบอกเลยเก่ง ถึงเซียนเก่าๆลองถามเซียนรุ่นเก่าๆเก่าๆดูได้เลยนกสองปีถึงห้าปีนี่ถ้าปล่อยคารมโตสุดๆนี่นะครับผมบอกเลย สุดยอด ผมเล่นแบบ แบบคือว่าเราอะแบบ ไม่เสียดายสตังค์ด้วย ปล่อยคารมสุดๆได้ยินเสียงชัดเจ้าเสียงใสเสียงแป๋วแล้วนะผมบอกเลยเขาเล่นนกนี่นะ ผมก็ฝากถึงพวกเซียนใหม่ด้วยนะครับการท่านเล่นนกก็ให้เราใจเย็นๆค่อยๆหาเอาครับเราอย่าไปใจร้อน ค่อยๆดูเอาไปเรื่อยๆครับ การเล่นนกนะ ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากคือ แค่ แค่มาเล่ากันสู่กันฟัง ว่าจะเอานกแบบไหน ที่ผมพูดซ้ำไปซ้ำมาก็กราบขอโทษด้วยนะครับผมเนาะที่คนเราครับเนาะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปตามริวเฟืองในตำนานที่อาจารย์ทุกท่านถามหานะอ่าอย่างนะครับริวเฟืองในตำนานนี่ผมยังไม่ได้ไปเอาด้วยนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ผมก็ ว่าจะเอาเอ่ออันนี้กำลังทำ นี่นะครับ เป็น เพเนียดกะเออเป็นเพเนียดบ่วง ผมสร้างเพเนียดบ่วงไว้ละขออาจารย์จ่ายแต่ว่าผมไม่จ่ายตังค์นะ <laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับแล้วผมสร้างไว้ละอันนี้คือเป็นตัวโครงผมทำไว้นะครับ นี่นะครับกำลังกำลังขึ้นขึ้นโครงไว้อยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ท่านได้เห็นพระเนียดบ่วงผมนะ มัน มันสองทางมันอยู่มันสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบลงส่งอ่ะ ถ้าทางเดียวอ่ะ ถ้ามันผมไม่มีภาพอ่ะ ถ้าผมมีภาพผมให้อาจารย์ท่านได้เห็นอยู่ แต่เสร็จแล้วผมมีภาพนะ แล้วผมจะเล่นพระเนียดบ่วงผมจะไปเอาให้ได้เลยหลิวเฟืองตัวนั้นนะ อาจารย์หลายท่านถามผมมากเลยนะนกตัวนั้นนะ ผมว่าเลยผมจะไปต่อเอาให้ได้ อาจารย์ท่านได้ได้เห็นแน่ได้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 เห็นทีเด็ดแน่นกตัวนั้นนะว่าโอ้โหเสียงเหมาะเสียงเสียงหลวงนะครับ โอเคครับ อาจารย์ท่านก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามซับไพรผมด้วยนะครับครับดีครับ